สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมมื้อนี้พามาสูบน้ำครับอยู่หน้าบัดที่นี้สูบน้ำสูบไปสูบมาปลามันขึ้นครับผม ปลาขึ้นก็เลยสิพามาเอาปลาครับบัดนี้ เอาปลาซิวครับ นี่แต่ปลาซิวปลาเข็งก็มีครับ มันแล่นขึ้นมานำร่อง
ก็เดือ
ร่องน้ำมันไหลลง
เต็มอยู่
ปลากระเดือกก็เต็มอยู่ คุณนะ โอ้ย จับไปแล้วครับรอบหนึ่ง พี่ลี่อยู่ในพี่ก็มี จับไปรอบหนึ่งก็ปล่อยลงสาละ ซึ่งปลาคอปลาดุก
โอ้ขึ้นใจหลุดว่า ก็มีอันถ้วยมาตักเนาะ ตักนี่ปั๊บก็ขึ้นโลด ถ้วยอันว่าตะแกรงอันนั้น
บ่มีแล้ว
โอ้ย
เอาอันนั้น ถุงยางมา ไว้นี่บ่ จับเอาเลย โอ้ย
โอ้ มันบ่ได้ปลาซิวเดี๋ยวปลาซิว
เอาถุงยางมารัดนี้มันสิแล่นลงก่อนพี่
นี่อยู่ส่วนบ่ถุงยาง
ก็นี่ดิ
ถุงยางนี่ไป
มันรัดนี่แหม เดี๋ยวให้มันแล่นลงมา พี่อยู่พี่บักหลายหนึ่ง
จับทางพุ่นไว้ สิมีขี้เหงื่อ เอามือนั่นไว้สิเบิ่งเลยเดี๋ยวสิพุ่นสิเขา ไว้ซ้ำนี่ก็พอแล้ว ไปตั้งทางตีนเหยียบนี่ นี่สองนิ้วนิ้วหนึ่งกดนี่นิ้วหนึ่งกดนี่ เต้นขึ้นมาตาย
คุณน่ะ โอ้ย เป็นดงเดงดงเดงอยู่
ใส่ถุงมือได้เด้อ
แล่นลงมาแล้วครับ คือว่าเปลี่ยนน้ำทางน้ำก่อน มันแล่นลงเลยคันเปลี่ยนทางน้ำคุณน่ะเบิ่งตำมือสวดสวด โอ้ เบิ่งครับคุณ ไม่พุ่น โอ้ เบิ่งน้ำบกลงแล้วเด้อครับบาดนี้ โอ้ยเต้นโดงเดงโดงเดงอยู่ พุ่นน่ะ มีแต่ขี้ฝุ่นคือเก่า
นั่น
เบิ่งครับพี่ โอ้ย
ยกขึ้นพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ขี้ฝุ่นเลย เปลี่ยน
เอามาเฮ็ดเอาบาด มึงยกขึ้นมา
ขี้ฝุ่น อย่างนี้เอาไปนะ ไปลง
โอ้ ปลานิลก็ขึ้นมาฮอดพี้ ปลานิลครับผม มาปล่อยแต่โดนละ อึบ ปาดโธ่
งามๆ เลยนะ
เอา พุ้น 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 เพิ่นสิเต้นขึ้นมา
นี่ไงโยนลงนี่
บ้าบ่ จั่งโยนลงพุ้นมันสิแล่นจวดขึ้นมาได้บ่ พี้ ของพี้ก็มีครับ
นั่นไว้ก็ ข้างเลือก
เอา สาทีมจ้อยบ่ว่าหั่น หนึ่งครับ มันขึ้นมา มีแต่ปลาเลยครับ น้ำค้างนี่ พี่ น้ำค้างนี่มีแต่ปลา ว่าแม่นกุ้งเดินขบวนเอาโลด มึง มีแต่ปลาครับผม ปลา เอาอีกเบิ่งครับรอบหนึ่ง
ได้แต่ปลาขาว อยากได้ปลาซิว
คุณ เอาไปแล้ว คุณนะ
เรียนซื้อมาอีกที่
ไปไล่เอาครับผม
เดี๋ยวก็ เรียนซื้อ
เอาเทื่อละหน่อยครับ
เดี๋ยว
ใส่กระติก
ว่าตาย คือสิได้เนี่ย
เอาไปอุแล้วสิคือ เป็นแต่แซ่บ อุแล้วก็จ้ำบาดนี้ เอ้ย
ถ้วยหนึ่งเอาเจาะก็แซ่บ เอาหลายบ่แซ่บ
แม่นอยู่ดอก มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่
ว่าเลย
อยู่นำแจนำมุม มีแต่ปลาซิว ปลาเข็งก็มี
ไปซิ่วปลากระเดิดปลาขาวน้อย
ปลากระเดิดก็หลาย พู้นนะ
เอาเบิ่งอีกแค่เทียบ
อีกจักบาท ปีนทางแหน่ติล่ะ ปีนแล้วบ่
นั่นคือข้าง
มันบ่เข้านำมือนี่บ่
บ่ยมันเข่าแล้วมันก็แล่นขึ้น
บ่ เอาไปแล้ว
บ่อยากลงเลย
เอาคือบ่มีลงจักโต เอากำลังลงตัวหนึ่ง
เฮ็ดห่างๆสินี่ เปียก
พุ่นน่ะ
บ่ลง
น้ำขอบน้ำมุมมีแต่ปลาซิว มีอยู่ของมันบ่ลง
เอาเดี๋ยวมันสิขึ้นมาคือ
พุ่นน่ะปลาเข็งบ่น่ะ ปลาเข็งเอาไว้แหน่เด้อ
ตัวน้อย
บ่
แล้วก็ไปหาเรื่องเอาอยู่ มันขึ้นมาใหม่ ยังไงเนี่ย
ต้นปลาขาวคือบ่ไปนำนี่
ก็กระเทือนขี้กาก
บ่ ได้ฮอดกุ้งพุ่นตัวนี่ กุ้งก็ขึ้นมาครับผม
จะมีถ้วยตักให้อยู่อ้วนๆตะกร้าเป็นตะกร้า
แม่นอยู่
ตักตะกร้า มันบ่ตาย
บ่แม่นสิพอแล้วบ่นี่
บ่เลี้ยว
เอาอีกจักบาทอยู่บ่
เอาอีก
ท่าก่อนจักคราว
มันบ่ทันพอถึงเถอะ
เดี๋ยวท่าก่อนจักคราว น้ำก็สูบเบิดมื้อครับผม อยู่ลุ่มพี้ก็หลายมันบ่ทันขึ้น มานั่งลัดเอาปลาครับ คุมื้อมันอันนี้ คุมื้อ สูบต่อท่อลงมาพี้เลยนะครับมันบ่ได้ บัดมื้อนี้ท่อบ่ถึง ก็เลยได้ ขุดร่องมามันบัดขึ้นไปครับบาดนี้ มื้อเช้าได้ปลาข่อปลาดุก ตัวงามๆอยู่ครับ ปล่อยลงสระคือเก่า เดี๋ยวถ่าเบิ่งอีกรอบนึงครับผม ในขณะระหว่างเฮารอนะครับ เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศรอบๆ ในสวนนะครับ กำลังหดบักพร้าวครับนี่ น้ำแตกฉากๆ เป็นตาเบิ่งแฮง ล็อกไว้นะครับ มันไปแนวเดียวพุ้นนะ เออ เป็นแถว งามขนาด พุ้นครับ มีแถวเดียวนี่ล่ะ แม่นแถวเดียวดอก หลายแถวอยู่ที่งามๆ ปุ๋ยก็มาใส่ให้ได้ประมาณจักเดือนละ 2 เดือน ประมาณ 2 เดือน ถ้าจำบ่ผิดนะครับ เริ่มงามครับ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนมันขึ้นมาหลายปานใด พุ้นนะ โอ้ย เบิ่ง เอ้า เต้นโด่งเด่งโด่งเด่งอยู่ครับ พุ้นนะ บ่แม่นในสารคดี พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ เทิงๆ ก็มี ไล่ลงก็บ่ลงเลยนี่ครับ ระหว่างรอ ย่างปลาไว้ครับตัวหนึ่ง จี่ปลาไว้ ไปตกเบ็ดครับ ว่างหั้นนี่ เบ็ดฝรั่ง เหยื่อขาดครับผม ได้เปียกเบิด ได้มุดงุ่มน้ำ งุ่มเอาเหยื่อในน้ำพี้ ได้มาตัวหนึ่งว่างหั้น ก็เลยมาย่างกินครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับผม เบ็ดนะครับผม สั่นไว้อยู่รถ พ่อเพิ่นก็ไปตีว่างหั้น กำลังย่างไป สรุปแต้มครับผม เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งแหน่ หลังจากหั้นก็บ่ได้เอาเพิ่มเนาะครับ มันฮ้อน ตายเบิดคือเก่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ